สวัสดีทุกคน วันนี้ครับ เรากลับอยู่คอนเทนต์กินกันอีกแล้ว กลับอยู่ในคอนเทนต์กินกันนะครับ นี่ วันนี้ครับผมจะไปกินนี่ครับ นิ่มช็อกโก้ เอ้ย crispy choco cup นะครับ นิ่ม crispy choco cup นะ คือมันก็จะเป็นช็อกโกแลต แล้วก็ในถ้วยเออ แล้วก็มีช็อกโกแลตเหลวๆเคลือบมาให้ด้วย มากินกัน แล้วก็เปิดนี้ นี่เขาก็จะมีช้อนมาให้ เป็นแบบนี้ อยู่ในถ้วยแบบนี้ โอ้ย โอเค เออ เออ นี่ครับ เป็นช้อนแบบนี้ เราก็ต้องกาง เออว่ากันเนี่ย โอเค นี่ได้ช้อนมาแล้ว เราก็ตักกิน นี่ ช็อกโกแลต อุ้ย นี่เหมือนเบ็ดแบบนี้ นี่เราก็ตักกินแบบนี้ครับ อร่อยอ่ะ อันนี้ก็อร่อยนะ อืม นี่ ว้าว ว้าว อร่อยมากเลยทุกคน นี่ ว้าว อื้อหือ ช็อกโกแลต ว้าว โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ เราขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย